มึงทำอะไรเนี่ยลุง มาแล้วครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแฟนเกมทุกคนเลยครับผมอยู่กับผมนนท์ครับพีดีครับ กับคลิปแคสเกมมาหาตลกใครเครียดครับพี่ เรามาอยู่กับ Happy Wheels อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่3เปล่าวะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ3นะนี่เราเพิ่งทำกัน3คลิปเองก่อนที่จะ ลง Windows ใหม่เนี่ยมันก็รีแต้มกูหมดเลย แล้ว <laughs> มันก็เล่นไม่ได้มันต้องไปเล่น demo ใหม่อีก1,000อาจจะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปปั้นแต้มใหม่แล้วกัน1,000เดียวเอง ไป ปั้นแต้มใหม่ที่ว่าเนี่ย มันต้องเริ่มใหม่หมดเลย เฮ้ยไม่เอาเอาใหม่ เราต้องเริ่มจากด่านแรกๆ เราจะเล่น ไอ้ลุงดีกว่าไอ้ลุงนะ ไอ้ลุง ลุง สวัสดีลุง ก็เจ็บปะลุงอ้าว อะไรวะไอ้ โอ้กับดักระเบิดเหรอ โอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ย ลุง มึงทำอะไรเนี่ยลุง มึงบ้าแล้วลุง อ้าว แล้วมันไปยังไงวะ ทำไมมันไม่ไปนะอ๋อ spacebar โอเคโอเค โง่ <laughs> ตลกคลายเครียด เฮ้ยพอแล้วเสียงดัง ไอสัตว์ลุงกลัวต้องตีนแล้วลุง มึงไปดีๆไม่ได้เหรอฮะลุง วู้ ตบหัวทิ่มเอ้าไม่หยังไม่ตบป่ะนะ วู้ โอ้ไม่เกินเนี่ยไม่เกิน เอ้า อะไรเนี่ย งอขึ้นได้เลย เอ้ยกระโดดคลายเครียด เอ้าไปไม่ได้ ไปดิเอ้ย ไปดิลุง เอ้ยมึงทำอะไรเนี่ยลุงอ้าว ลุงโอ้แล้วไม่ไอสัตว์ เฮ้ยทำไมคนอื่นเขาเล่นกันง่ายๆกูเล่นยากแต่วันเนี้ย ว้าตลกคลายเครียดแล้วไอสัตว์เอ้ย พี่ไหนลุงดิแก่แล้วต้องเรียกลุงแล้ว ลุงต้องตีนกาเหรออ๋อ เฮ้ยลุงยังรอดอยู่ เฮ้ยลุงเสียขาไปเลยดีกว่าเสียเมีย เสียขาไปข้างนึงไม่เท่าไหร่หรอกลุง เอา อะไรวะ อ๋อ ต้องไปงี้ นี่โอ้โหลุงสุดยอดลุงไปเว้ยลุงวู้ ไม่เกิน โอ้ โหพอได้เหี้ย เละเป็นขี้แล้วน่ะ เฮ้ยเอาละแขนขาขาดได้ไงวะงง เอ้าอะไรวะ ขาขาดเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เอ้า ขึ้นมา ลงไปลง ผ่านแน่เขาเนี่ย วู้ เงอผ่านเลย ผ่านไป ปั่นใหญ่เลย โอ้ my god ไอ้เหี้ยงไปได้อยู่ เฮ้ยขามึงก็ไม่จำเป็นเลยลุง ลุงทำอะไรเนี่ยลุง เล่นยากนะเว้ย เฮ้ย เอ้ยลุงไม่เกิดลุงโอ้5 ขวบไงลุง ก็เป็นอย่างเสียวลุงโอ้แลนลุงแลนไปข้างหน้าแลน ลุง ขึ้นมาได้ขึ้นมา โดด ไป โอ้ my god เนี่ยลุง โอ้ลุง ติดเหี้ยอะไรวะข้างหน้าเนี่ยไอ้สัตว์เลยไป ดีมากลุง เฮ้ย มันจะยากอะไรขนาดนี้วะ โอ้ my god โอ้ หัวขาดไอ้ควายลุง กูต้องผ่านให้ได้เกมนี้ มันมีจุดสิโอ้ขาขาดอีกแล้ว โอ้ my god เย่ลุง โอ้ my god เฮ้ยเส้นชัย
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
เฮ้ยลุง แม่งเอ้ยตื่นใจแหละไอ้สัตว์ลุงแม่งหัวขาดทำไมวะฮะ พอเหอะเฮีย เอามาดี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 ตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจอยู่วะ เอ้ยลุง หัวขาดไอ้สัตว์เขี้ยมง่าย4 ดาวได้ไงวะด่านเนี้ยแม่งเล่นโคตรยากเลย เอาละทีนี้ต้องผ่านได้ลุงไป ลุงทำอะไรวะ เฮ้ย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  ไปไปไป นี่ดี วู้ my god yeah ลุงดีดีลุงดีลุง Oh my god yeah Oh my god yeah my god ลุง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  เอาไว้เอาไว้ ว้าว Yeah yeah เหนื่อยเลยเฮียมึงเอาไปครึ่งดาวเลยด่านเนี้ยเอาไปดาวเดียวเลย โอ้โห เอ้ยเอาไว้เจอใหม่แล้วกันคลิปหน้านะ ก็เล่นเกมปวดหัวอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้ลุง มึงโอ้โหเล่นยากไปไหนเนี่ยขอให้คะแนนทั้ง4ดาวครึ่งไอ้บ้าเอาเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดติดตามด้วยกันนะครับพี่คุณลุงกับผมลาไปก่อน พบกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>
Drowning waters of depression. Your pain is purification.